อ่าโอเค สวัสดีครับผม พบกับผม Undertaker นะครับ ในเกม Honor of King กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า ลุงหรืออูยินนะ
There is only heaven and hell, and for me,
ครับผมหรือเรียกว่า หลงเนี่ย ไม่แน่ใจนะฮะ
there is only life and death.
คือผมมาทำ คลิป ก่อนหน้านี้ไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ ก็คือแนวทางการเล่นแล้วก็ skill นะครับ ทีนี้ อ่าตัวของ skill นะครับ มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งที่ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ คือเวลาเล่นอ่ะ เราก็จะกดแบบ กดหนึ่งตี กดสองตี กดสามตีใช่ไหมก็คือเหมือนจะ combo ให้ครบเซตนะครับ แต่จริงๆมันมี combo ที่แรงกว่านั้นอยู่ครับก็คือจะเป็นตัวของรูปมังกรนะ มันสามารถออกเป็นสามหัวได้นะ อ่ะ เดี๋ยวทำยังไงไป เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม อ่ะเราเข้ามาอยู่กันในโหมดฝึกซ้อมแล้วนะครับผม
Humming of my scales, I soar into the legendary beyond.
ส่วนตัวอ่า skill ที่ผมสอนไป เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมกดหนึ่งตีสองตีสามตีใช่ไหมครับหนึ่ง ตี สอง ตีสาม
Wings like flame!
ตีอ่ะก็จะเป็นทรงนี้นะฮะ ทีนี้มันจะมี combo การเก็บ stack อยู่นะครับผม stack จะขึ้นตรงไหนนี่ ลองลองกดหนึ่งเฉยๆนะ
Who has taken the legends of my clan to be stories of
กดแบบไม่ไม่ต้อง แบบทำอะไรนะ เห็น stack ด้านล่างไหมครับเนี่ยจะขึ้นมาสองเห็นไหม
gods and men?
แสดงว่าหนึ่งอ่ะเขาจะให้ stack สอง กดสองปึ๊บ สองเขาจะให้ stack แค่หนึ่งนะครับผม กดสาม เห็นไหมข้างล่างที่ขึ้นนะครับ อ่าก็จะให้แค่หนึ่งกันก็คือหนึ่งอ่ะจะให้ stack สอง สองให้ stack หนึ่ง สามให้ stack หนึ่ง stack พวกนี้ทำอะไรได้ มันจะเพิ่มความแรงของ damage ครับ ก็คือถ้าเกิด หนึ่งแค่ท่าเดียวดู
With the humming of my scales, I soar into the legendary beyond.
นะปึ๊บ แล้วเรากดตี เห็นปะจะเป็นมังกรออกมาสองหัวนะฮะ แต่ถ้าเรากดหนึ่ง แล้วเราเก็บ passive ไว้นะ เราเก็บ passive stack ไว้นะหนึ่งปึ๊บแค่นี้ก่อน แล้วกดสองเห็นปะ stack จะขึ้นมาสามแป๊บหนึ่งเห็นไหมเดี๋ยวดูให้ดีนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะรอ cooldown skill แป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคหนึ่งปึ๊บ สอง stack ขึ้นสามปึ๊บดู มังกรจะเป็นสามหัวเห็นไหมจะเป็นสามเส้นออกมา ซึ่ง damage จะแรงขึ้นมากนะครับผม แต่ถ้าเรากดสองปึ๊บแล้วตี จะออกมาแค่หนึ่งหัวก็จะโดนฮิตเดียวนะ โดยประมาณนะ ส่วนสามก็เหมือนกันสามจะให้อ่าหนึ่งหนึ่ง stack เหมือนกันครับ เราก็ใช้หนึ่งก่อนปึ๊บแต่ยังไม่ต้องกด passive นะ เก็บ passive ไว้แล้วกดสาม ปึ๊บแล้วกด เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผมอาจจะกดช้าไป มันต้อง กดเร็วๆนะหนึ่งสาม
I come from a grassy knoll, and I'm headed for a
อ่า ประมาณนี้
As to who's traveling with me?
เห็นไหม ก็จะผลักได้ ไกลขึ้น
An old immortal with gray hair.
จากปกตินะ ถ้าสามอ่ะ ถ้าสามมันจะได้ประมาณนี้ อ่า ได้แค่นี้เห็นไหม อ่าอุ้ย โดนผลักไปเยอะละเดี๋ยวให้ เอ ไอ เดินมาก่อนนะครับ
We rose, we fell,
อ่า ประมาณนี้
and from the gravest of wounds, I will rebuild what once was.
กด หนึ่งสาม แล้วกดตีปึ้ง เห็นไหม คือจะกระเด็นไกลมากเห็นไหม การดูดเลือดก็เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ถ้ากดสองเฉยๆนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะดูดแค่นี้ แต่ถ้าเรากดหนึ่ง สองไปด้วยล่ะ
With my sword, I will drive all suffering from this world.
ถ้าเรากดหนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สอง มังกรสามหัว เห็นไหมจะดูดแรงกว่า อ่า จะดูดแรงกว่า เห็นไหมครับ
Why would I fear the wind and rain?
เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง
Storms make everything more exciting.
เห็นปะจะดูดแรงกว่า เกือบเต็มหลอดนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วถ้าเกิดใช้ skill อื่น combo กับ skill หนึ่งอะได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดู พักก่อน ปึ้ง หนึ่ง อ่ะก็ได้เหมือนกันครับหนึ่งก็จะออกมาสามหัวเหมือนกัน
From my fire!
ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดจะให้ผม
Who has taken the legends of my clan to be stories of
เลือกนะเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเราอ่ะจะ ต้องแบบ อย่างน้อยๆอ่ะ เรา ก็ต้อง combo skill หนึ่งไปสักทีก่อน
gods and men?
แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะดูดเลือดหรือเปล่า ถ้าดูดเลือดเราก็ใช้หนึ่งนำครับ แต่ถ้าเราเลือกที่จะผลักเขาให้ไปไกลๆ เราก็กดหนึ่งก่อน แล้วก็เลือกไปที่สามนะครับ แล้วค่อยกด passive นะ มันก็จะได้ไกลขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ
Low because of my past.
อ่า ตรงนี้ก็จะ แบบทำ
Now I rise because of my ambition.
ทำให้เพื่อนๆอ่ะ combo ได้เยอะขึ้น
How can I face my predecessors if I
ถ้าเกิดกดแค่เนี้ย แค่เนี้ย มัน มันก็จะได้แค่เนี้ยครับ อ่า มันก็จะได้แค่นี้จริงๆนะ แต่ถ้าเรากดแบบมีแบบเหมือนมีชั้นเชิงหน่อยสมมติ เอ้ย จังหวะเนี้ยฉันอยาก
Why would I fear the wind and rain?
จะโดนลง แล้วฉันอยากจะผลักไปให้ไกลๆเลย กดหนึ่งกดสาม
Storms make everything more exciting.
ปึ้ง ไปไกลๆเลย อ่า นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ หรือถ้าเกิดแบบจังหวะแบบว่า เฮ้ย ฉันอยากจะดูดเลือดอะแบบว่า เออ ฉันใกล้จะแพ้แล้ว ดูดเลือดดีกว่าอะไรเงี้ย กดปึ้ง แล้วกดสอง
Mortality is final.
ดูดเลือดคืนมาเยอะแล้วก็บวกต่อได้หรือถ้าอยากจะ burst เลย
For us, life is recurrent.
กดสามหักก่อนก็ได้หนึ่งที กดสองแล้ว burst ไปเลย แรงๆ
Fire!
อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นความลับในการ combo skill เก็บ stack ของฮีโร่ที่มีชื่อว่า AoYin นะฮะ หรือว่าลุงนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราไปรับชมกันในเกมดีกว่า ก็คือเกมนี้ผมจะใช้ combo เนี้ยเป็นหลักนะ ซึ่งบางทีบางจังหวะอาจจะโลกไปบ้างนะ แต่ก็ใช้ได้ผลดีนะ ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะสูงมาก แล้วก็คือแบบเติม damage เพื่อนได้ได้ดีอ่ะ ได้ดีกว่าใช้ step แบบเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอในเกมครับผม อ่า ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honor of King กับตัวละครที่ชื่อว่า AoYin นะครับผม อ่า นี่ครับ ป่าเราก็เป็นพี่หลามนะครับ เหมือนเดิมเลย นะตัวนี้ฮิต
Why would I fear the wind and rain?
มากนะ แต่ตัว AoYin ที่
Storms make everything more exciting.
เป็นตัวของ main carry นะครับ ก็ไม่แพ้กันนะฮะ คือถ้าหลุดต้องจับนะฮะ เพราะการ burst damage ของเขานี่แรงมากๆนะครับผม นี่ผมเจอกับตัวไหนเนี่ย อืมอ๋อเจอกับตัวนี้นะ ถ้าเกิดอ่าเป็นใน อาร์ วี ตัวนี้ก็คือลาวิลเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่ยอนนะ ตัวนี้ไม่ใช่ยอนนะครับผม อ่าแต่คือถามว่าความโหดของเขาอะก็พอสมควรนะ ถ้าเกิดแบบเหมือนเขาติด stack ปุ๊บแล้วเขาได้ burst burst นะครับ เขาจะยิงรัวมากแล้วแล้วเลือดเราจะหายเร็วมาก อ่า นี่ผมก็ตอดเข้าไปก่อนเห็นไหมเมื่อกี้ผมใช้ combo มังกรสามหัวนะครับ ก็คือกดแค่ skill หนึ่งแต่ไม่กด passive นะ แล้วก็กดผลัก แล้วก็ค่อยใช้ passive ของผลักนะเขาก็จะกระเด็นแรงมากนะฮะ อ่า ฮะ นี่ตรงนี้ก็คือเขาไม่สามารถเข้าใกล้เราได้นะครับผมในตัวนี้นะ เขาก็จะใช้แค่ skill แบบตอดๆมาครับ ก็คือจะเป็นตัวของ slow นะ อ่าลาวิลเกมนี้ skill สองจะไม่ใช่แบบเปิดเกาะนะครับ จะเป็น slow นะฮะ ประมาณนี้นะ ต้องขอโทษในเรื่องชื่อของฮีโร่ด้วยนะครับผม ซึ่งผมมาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานมากนัก ก็เลยยังไม่ช่ำในเรื่องของชื่อของฮีโร่นะครับ อาจจะเปรียบเทียบกับ อาร์ วี ไปก่อนแล้วกันนะ อ่าฮะ แต่ก็จะพยายามจำให้ได้นะ เพราะว่ามันคนละเกมนะ ไม่อยากให้สับสนกันนะครับ นี้ก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะฮะ แรกๆยังทำอะไรได้ไม่มากนะครับผม และเกมนี้อ่าคิดว่าน่าจะตึงพอสมควรนะ เพราะว่าอีกฝั่งอ่ะ offlane เป็นทีมไทยด้วยนะครับผม เป็นคนไทยเนาะ เขาก็น่าจะช่ำอยู่นะครับ อ่า ส่วน roam ฝั่งเรานะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของ ถ้าเทียบใน อาร์ วี ก็คือตัวของชักหน้านี่แหละครับ จริงๆตัวนี้จะต้องโดนแบนนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวเดียวที่สามารถล้างสถานะได้นะฮะ เกมนี้จะไม่มี item roam ที่เอาไว้ล้างนะ อ่า ตัวสถานะนี่คือแบบถ้าโดนคือโดนเต็มๆ ออกรองเท้ากันซีซีมาก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่สามารถแบบหลุดได้นะ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวเนี้ย เขาจะทำให้เราหลุดจากสถานะได้ทันทีนะฮะ นี่เขาก็โซนให้เรานะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า ฝั่งเขามาเติมปุ๊บ อ่า อันนี้ผมกดมังกรออกมานะ จริงๆมือลั่นนะ มือลั่นจริงๆอันนี้ <laughs> แต่ก็ดีแล้วครับที่กดออกมาเพราะว่าเขามาเติมมันค่อนข้างเยอะเนาะ อ่า ดูมากันสี่ สี่ตัวเลยนะฮะ ก็ต้องบอกลาเพื่อนก่อนก่อน ไม่ไหวนะครับผม <laughs> คือผมก็ทำอะไรได้ไม่เยอะอะ มันต้นเกมอ่ะ อืม นะครับ นี่เมื่อกี้เขายิง ulti มานะ เห็นไหม ถ้าโดนนี่ผมโดน stun นานนะ นี่พี่หลามก็พยายามมาช่วยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น mage ที่ถ้าเปรียบเทียบใน อาร์ วี ก็จะคล้ายๆกับตัวของเซฟิล่านะครับ แต่ว่าใน เอช โอ เค เนี้ยจะเป็นเซฟิล่าที่เป็นทั้งปรับตัวเองได้เป็น damage และ heal เพื่อนก็ได้นะครับ เป็น damage ก็คือจะเหมือนใน อาร์ วี เลย แต่มันจะมีกฎสับเปลี่ยนที่ให้เป็นโหมด heal อะครับ เวลาใช้วงอะเขาจะกลายเป็น heal เพื่อนแทน อ่า ก็จะมากประโยชน์มากกว่านะฮะ อ่านี่ผมก็ทำได้แค่ตอดไปก่อนนะครับผมตรงนี้เนาะ คือต้องบอกว่าเนี่ยเกมเนี้ยเราตึงมากนะครับ คือเขาเติมกันเร็วมากทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ แล้วแบบยิ่งป่าเราเป็นพี่หลามเนี้ยเก่งก็จริงนะ แต่ด้วยความมันเป็น assassin น่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะล้วงยากหน่อย เพราะว่า damage ฝั่งนู้นเขาก็จัดจ้านนะ ล้วงไปก็ เอ่อแบบ อยู่ได้แป๊บเดียวอ่ะ คือคือยืนไม่ค่อยได้อ่ะ อืม นะฮะ แล้วแบบชักหน้าเราตัวเนี้ย ซึ่งแรกๆเขาก็จะบางครับ ต้องรอ late game นะ ถ้า late game เขาจะหนามากนะ ตัวนี้อ่ะ ทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียวครับ เนี่ยก็ได้แค่ตอดไปนะฮะ ทำ damage ไป อ่า ก็มาตรงนี้นะฮะ เราก็ดักพุ่มไว้ซะหน่อยนะ นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาเขามาเติมอ่ะมันเยอะมาก เราซื้อข้อมูลได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ในฝั่งเราเพราะว่าชักหน้ายังบางอยู่นะ ต้องรอแป๊บนึงนะฮะ แต่ว่าด้านล่างก็ทำได้ดีครับ ได้ป้อม แต่ก็ต้อง แลกกันไปนะฮะ อ่า ข้างบนก็ต้องฟาร์มก่อน <laughs> มันมันทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ คือตัวละครของอูหยินอ่ะ ต้อง late game นะฮะ late game คือเขาจะเก่งมากๆเลย คือ damage นี่จะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามายุ่งนะ แต่ต้นเกมนี่แบบ ถ้าเจอคนเป็นๆนะ กดได้นี่เขากดยับเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ต้องดักนะ ต้องให้ดัก อ่า มีโลมเขาเข้ามาเขาโผล่ก่อนเลยนะ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องผลักเขาออกไปก่อนนะครับ นี่ เป็น skill หากินเลยครับ skill สามเนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะฮะ ถ้าจะ combo เป็นมังกรสามหัวก็อย่างที่ผมบอกครับ รีบกดหนึ่งแล้วกดสามแล้วก็กด passive ตีธรรมดาเลย มันก็จะออกสามหัวผลักได้ไกลมากนะ อืม อ่า นี่ครับ ตอนนี้โอ้โหเขาออกมาเยอะนะฮะ อยู่มีอยู่ประมาณสี่ตัว น่าจะสี่ตัวได้ ก็ต้องปล่อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมยืนบังกระสุนให้เขาหน่อยนะ อ่า ถ้าเขายิง ulti มาตัวลาวิลยิง ulti มาคือตัวชักหน้าก็จะ บินเลยนะ ผมก็ยืนบังกระสุนให้เขาซะหน่อย นะครับ
I was too stubborn and hungry for glory.
นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไป นะครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้จาก เอช โอ เค นะฮะ เวลาเขาได้ป้อมอ่ะ เขาจะโยกเลนทันทีนะ แต่ว่าการที่โยกทันทีแล้วเขาไม่เคลียร์ creep อ่ะ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าโยกปุ๊บเขาก็จะเสียป้อมปั๊บเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมก็เกือบจะทำสำเร็จนะ อ่า แต่เขากลับมาทันนะฮะ เพราะเขารู้ว่าแบบ เอ้ย creep โดนดันอะไรอย่างเงี้ย ปกติเขาโยกปุ๊บเขาก็จะไปออในเลนอื่นเลยทันทีนะครับ อันนี้ผมก็เดินตามเข้าไปนะฮะ ตอดได้ก็ตอด นะครับ อันนี้เข้ามาแล้ว ผมพลาดแล้วนะ ตรงนี้ต้องหนีก่อนนะครับ flicker แล้วกดมังกรก่อนเลย เกือบไม่ทันนะฮะ เหลืออีกนิดเดียวเองนะฮะ โอ้โห คือแบบ เนี่ย ดูดิ เฉียดฉิวมาก <laughs> ต้องแปลงร่างหนีก่อนนะครับ ไม่ไหว อ่า
Anymore.
อ่าจากตรงนี้นะครับผมก็ทำ creep ครับทำ creep ทำ wave แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับตรงไหนมี creep ผมไปตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมเกือบโดน ulti เขาอีกแล้ว <laughs> ดีนะครับมันไม่โดน <laughs> ถ้าโดนนี่เนี่ยเห็นปะเขาเตรียมมาเติมแล้ว นี่นะฮะเจอตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับทูเลนนะฮะทูเลนใน อาร์ วี นะแต่ในนี้ก็คือตัวของอาคงเบ้งนะครับผมประมาณนั้น นี่ผมก็ช่วย burst ให้เพื่อนไปนะฮะ เนี่ยยัง kill ใครไม่ได้เลยนะครับผมเพราะ damage เราแบบมันมันไม่พอครับก็ได้แต่เติมเขาครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเรื่อยๆไปก่อนนะเวทเลสได้เวทเลยครับตอนนี้เขาตายสามนะ อ่าเหลือแค่สองนะครับตรงนี้มันโล่งเนาะ ผมไปช่วยตรงกลางไม่น่าจะช่วยอะไรได้นะฮะ อืม น่ะเห็นไหมแล้วก็หายไปนะฮะ อีกตัวหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นตัวคล้ายๆกับลิเลียนานะครับตัวเนี้ยเนี่ยตัวป่าเขาเนี่ย อ่า นะฮะชื่อว่าไปนะครับตัวนี้ชื่อว่าไปนะเขาจะแปลงร่างได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะก็คือมี ulti ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ แล้วแบบ ต้นเกมคือ damage เขาจะแรงมากๆครับในตัวของไปนะแต่เดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวเจอกันนะฮะไปก็ไปเถอะเจออูหยินไปนี่ผมว่าชุดเดียวแตกแน่นอน อ่าไปเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บเห็นไหมเขารีบมาเคลียร์บนเลยผมต้องรีบกลับบ้านนะฮะ ต้องมีการ wave กลางนะอืม
I laid low because of my past. Now I
อ่านี่ครับพอมาตรงกลางนะฮะนี่เห็นไหม ริมริมมาอีกแล้วครับนี่เขาเตรียมจะบวกกันอีกแล้ว
And from the
ชักหน้าเราเดินเช็ค map นะครับนี่เจอแล้ว
I will rebuild what once was.
ครับหนึ่งตัว นะ อ่าทุกคนก็รีบไปนะครับแต่ผมมองเห็นอยู่ฝั่งซ้ายอันแน่จะดันป้อมเนียนเลยนะนี่นะครับคือเวลาฝั่งตรงข้ามเป็นคนไทยอ่ะผมจะรู้ความคิดเขาว่าเขาจะทำอะไร เขาจะเนียนดันป้อมมาเห็นป่ะแต่ผมรู้ทันก็เลยมารับ wave ถ้าไม่งั้นเราเสียป้อมนี้แน่นอนนะ เห็นป่ะแต่เขาอ่ะจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาจะไปเติมเพื่อนได้ไวกว่านะครับซึ่งตรงนี้ต้องยอมนะไม่งั้นเราจะเสียป้อมนะฮะ อันนี้ผมมาเติมแล้วทันแล้วอ่า ผมมาแล้วนี่ผมผลักไปปุ๊บปุ๊บเนี่ยจะกดมังกรนะครับ กดไม่ทันเห็นไหม การ burst damage เขาอะ ทีมเขาอะแรงมาก แรงจนแบบ คือแปลงร่างยังไม่ทันอะ <laughs> แล้วคิดดูดิว่าป่าเราที่เป็นพี่หลามเราอย่างเงี้ยถ้าเข้าไปอะ มันทำ combo ได้นะแต่ว่าเขาก็จะแบบชีวิตเขาจะสั้นมากอะเพราะว่า damage มันแรงมากครับฝั่งนู้นเนาะเขามีแต่ damage แรงๆนะนี่ตัวของเซฟิล่านะอ่าตัวนี้นะฮะ เขาก็จะมีอ่าสองโหมดอย่างที่ผมบอกครับจะเป็นโหมดโจมตีแล้วก็เป็นโหมด heal เพื่อนนะฮะ ก็จะใช้ได้สองโหมดไป
We rose,
เกิดและลุยกันต่อนะ ครับ
we fell, and from the gravest of wounds, I will rebuild what once was.
ตรงนี้นะเขาจะน่าจะมาป่าเราแหละเพราะว่าเขาได้มังกรเนาะอ่าทีนี้อ่าผมเห็นตัวของไป่แล้วนะฮะ ผมก็แบบยังไม่กล้าออกไปเนาะอ่ะเราดักไว้ก่อนแล้วกันนี่ อ่าชักหน้าเปิดแล้วโอ้โหนกมานี่ไปมาแล้วครับ
True.
ผมว่าน่าจะ burst ทีเดียวตายปึ้มปึ้ม สองสามสี่ตุ้มตายเลยเห็นไหมนี่แหละที่รอคอยนะครับผม late game มาแล้ว ตัวแรกของผมมาแล้วครับโอ้โหก็จะมาตั้งนาทีสิบสองนะ นี่เราก็ต้องหนีออกมาก่อนนะครับแปลงร่างเป็นมังกรเลย อ่าไล่ต่อไหมเพื่อน อ่าเพื่อนบอกไล่ต่อนะครับก็ไปนะฮะเพราะว่า เรากำลังได้เปรียบอยู่ตอนนี้นะฮะเขาเสียตัวของไปไปเนาะ โอเคอุ้ยมีเพื่อนเราเปิดไปแล้วคนหนึ่งทำลายป้อมให้ก่อนอ่า นะครับ นั่นผมโดน stun โอ้โหเรียบร้อยแต่ดีนะว่าโดนระยะใกล้ก็เลยโดนแป๊บเดียวนะฮะนี่ไปผมผลักช่วยก่อนนะออกมาเพื่อนออกมา อย่าไปล่ออย่างนั้นเอ้ยเอา ผลักไปก่อนฮิวอีกสักที ตอนนี้ก็ต้องดูท่าทีเพื่อนๆกันนะครับ offlane เราไปเคลียร์มังกรนะส่วนตรงกลางเราเหมือนจะโดนนะแต่ว่าก็ยังถอยกันกลับมาทันนะครับผมก็คอยช่วยทำซีซีให้เนาะผลักเขาให้นะฮะ แล้วทำไมเขายังตามสุดขนาดนั้นงั้นก็เอาไปเลยละกันนะผลักไปอีกหนึ่งดอกนะฮะ มีเขามาแล้ว โอ้เกือบโดนไปเลยแล้วนี่เห็นไหมอันนี้คือโหมดฮิลเห็นไหมเขาจะฮิลคือมันมันจะฮิลไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าถ้าเกิดเขากดสักสามรอบอะผมเต็มหลอดเลยนะ เออ ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เยอะนะครับ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้นี่เหมือนเกมเราจะเป็นรองมากครับแต่ก็อ่าโอเคเขาพลาดแล้วนี่ตรงนี้ผมได้ฟรีนะครับเรียบร้อยนะฮะพี่หลามเราก็ไม่ปล่อยให้โอกาสที่หลุดมือไปนะฮะ
ไล่เลย
เพื่อนเรานี่พึ่งพาได้จริงๆไป
I made a promise. No matter how long you're gone,
ลุยกันต่อเลยครับตอนนี้ก็
the same.
เราคนเยอะกว่านะเดินไล่เลยครับเดินไล่เลย อ่า skill เข้าไปนี่เห็นปะผมจะเน้นใช้เป็นมังกรสามหัวนะดูดูดีๆนะฮะ อ่านี่ผมต้องรีบ ulti เลยครับถ้าไม่ ulti นี่ ไม่รอดแน่นอน อ่านี่ฝ่ายเขาจะต่อนะครับอ่า damage เขาไม่พอนะครับผมแล้วเขาพลาด skill หนึ่งด้วยแหละถ้าเขาไม่พลาดนะผมตุยไปแล้ว ก็เซฟิล่าตามเก็บงานให้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้เซฟิล่าผมโดนแทงไล่อ่าแต่เราก็ไม่มีปัญญาไปช่วยแล้วนะ <laughs> เลือดหมดนะครับผม
I was young and didn't understand the need for safety.
ตอนนี้ก็ จะสิบห้านาทีแล้วนะอันนี้คือ late game แล้วของผมมีสมควร
I was too stubborn and hungry for glory.
แล้ว มีพอสมควรแล้วทีนี้แบบจะไล่หวดใครก็สบายๆแหละแต่ว่าก็ต้องยืนอยู่ข้างหลังอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าอูหยินไม่ใช่ตัวละครที่แบบ อยู่ๆจะเข้าไปโดยที่แบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะเขาก็ไม่ชอบ ซี ซี เหมือนกันนะครับตัวนี้นะเขาจะมี ซี ซี ในตัวแต่เขาก็ไม่ชอบ ซี ซี เหมือนกันเพราะถ้าฝั่งตรงข้ามเอา ซี ซี มาขัดเขาเนี่ย combo มันจะไม่ครบชุดทีเนี้ยมันจะกลายเป็นเบาไปเลยนะ เราก็ต้องหาจังหวะเข้าดีๆนะครับตาม step carry ทั่วไปอ่า นี่พี่หลามเขาอยู่ล่างนะเวทบูไปเลยก็ได้ครับ อ่านี่เพื่อนเราโดนอีกแล้วบวกกันอีกแล้ว อ่าเข้ามาช่วยหน่อยแล้วกันอ่าผลักไปก่อน โห skill สองลาวิลมันแรงนะ slow นะเนี่ย อ่านี่เขาหลุดนะหลุด position นะเราก็ไล่เลยนะฮะนี่ เขาจะสู้ต่อปุ๊บ flicker ออกมานะ อ่าดูดเลือดก่อนดูดเลือดก่อน โอเคเอาไปไปเขาหลุด position แล้ว combo เต็มสูบเลยนี่เรียบร้อยนะครับ อ่าโอ้โหพี่หลามเข้าไปเห็นไหม ขนาดเขาอยู่อย่างนั้นแหละ เขายังไม่ไหวอ่ะ <laughs> เห็นไหม คืออ่าตัวของพี่หลามโดยโดยปกติแล้วเวลา fight นัวๆเงี้ยเขาจะเก่งมากนะ เพราะว่า เวลาเขากด skill สองอะ stack ขึ้นครบอะ เขาจะรีเลือด แล้วพอเขาเขารีเลือดทีหนึ่ง skill สองอะมันจะกดได้รัวนี่ อันนี้ผม Q สองเลยนะ ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โห ulti ของของเบ้งเข้ามาอีกก็คือตูเลนนั่นแหละ เรียบร้อยนะฮะ ถ้าไม่มี ulti ของเขานะ ผมรอดนะช็อตเมื่อกี้ อืม ถือว่าเขาโฟกัสผมพอสมควรนะ เมื่อกี้เขาไม่สนเขาไม่สนแท้งเลยนะ เขา กระโดดข้ามมาหาผมเลยนี่ ตอนนี้ก็ชักนากำลังจะแก้แค้นให้ผมนะครับ นี่ก็ไล่ไปดิ เอาดิมา ulti มาแล้วไงต่ออ่ะ ไม่ตายชักนา late game ก็เอาเรื่องนะ เรียบร้อยนะครับ shutdown ไปเลย นี่เห็นไหม late game เขาก็เก่งนะตัวเนี้ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปครับ หนาถึก แล้วก็ไล่ได้เรื่อยๆ มี slow นะฮะ มี damage พอสมควร อ่า นี่ก็ต้อง กลับไปรีเลือดกันหน่อย อ่า แล้วผมเกิดพอดีด้วยดิ อ่า เกิดมาก็ลุยกันต่อนะครับ อย่างนี้ โห
Now I rise because of my ambition.
ไม่ยากแล้ว ได้ roam ใจถึงขนาดนี้นะครับ
Ancestors if I don't even dare to use.
ไป เราก็เรียกรวม เรียกรวมพลนะครับ อ่า นี่ก็พี่หลาม กับเพื่อนเราก็ไปเก็บมาได้อีกหนึ่งนะ นี่แล้วนี่เจอเจอคนไทยด้วย อ่าเอาไง หนี
No matter how long you
นะ <laughs> ครับ
will be the same when you return.
ไป ทีนี้ก็กำลังเอา object กันอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวของอ่า Dark Slayer เนี่ยแหละครับ อืม นะฮะ ก็ช่วย burst รีบ burst ไปนะฮะ อ่า โอเค พี่หลามถือไว้ เดี๋ยวเขาปล่อยเลนไหนก็เราก็ไปเล่นอีกเลนหนึ่งนะ
Let me speak.
แต่ดูทรงแล้วปล่อยกลาง กะว่าจะจบเลยนะเนี่ย อ่ะ เอาวะ ลองดู อ่า นี่ burst ไปชุดหนึ่ง เห็นไหม เกือบครึ่งหลอดนะฮะ เนี่ยแหละพลัง late game อ่า นี่เพื่อนเรียกรวมพลข้างบนแล้วครับ position นี้ผมเห็นไปหลุดมาครับ เห็นไปหลุดมาครับ combo ใส่ครับ ชุดหนึ่ง ตุ้มตุ้มตายเลยทีเดียวนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมไปเขาจะเก่งต้นเกมนะ แต่พอ late game เขาก็ ไม่จะไม่ค่อยมีเลยครับ คือมันจะเหมือนแบบความแรงก็จะลดลงด้วย แต่ว่า เขาก็ยัง burst ตัวบางๆตายอยู่ดีนะ แต่ถ้าเราแบบ combo ใส่เขาเมื่อกี้คือชุดเดียวยังไงก็ไม่รอดครับ ช็อตนี้คือต้อง หนีออกมาทำจังหวะก่อนนะฮะ แล้วเอายังไงเพื่อนจะต่อไหม creep หมดด้วยมาไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเข้ากลางกันเลยดีกว่านะฮะ เซฟิล่าเราก็ฮิวโอ้โห นี่ฮะ ผลักไปทีนึงนะฮะ ตอนนี้มังกรเข้าแล้วยังไง ผมพยายามจะตีป้อมนะครับ ก็โอเค ตีได้เรียบร้อย ulti มาอีกแล้ว เกือบตาย โอ้ยรอดไปได้ไงวะเนี่ยโอ้ย
Skill not ready.
เอาอีกแล้วนะครับ เพื่อนเราบวกกันอีกแล้วข้างบนมีประเด็นนะฮะ ตัวของไปนี่รอดไหมอ่านี่ผมเข้ามาช่วยเบิร์ดนะฮะอุ้ยเขายังรอดไปได้นะ นี่ผมเหมือนจะตายซะเองนะฮะ แปลงร่างเป็นมังกรหนีออกมาก่อนแล้วกัน คือเกมเนี้ยผมพยายามแปลงร่างเป็นมังกรแล้วแบบจะกลับไปสวนนะแต่แบบ มันไม่มีโอกาสสวนเลยอะคือ คือเหมือนเอาไว้แปลงหนีอย่างเดียวอะ <laughs> ในในเกมเนี้ยนะ อ่ะ ไป ไปกันต่อนะครับ ทีนี้ตัวของอ่ามังกรใหญ่เนี่ยเกิดแล้ว ก็คือเกม Honor of King นะครับ มังกร ยี่สิบ นาทีเนี่ยจะเป็นมังกรที่จะตัดสินแทบจะทุกอย่างเลยนะ ใครได้ไปนะครับ จะได้ทั้ง อ่า damage ที่เพิ่มขึ้น ได้ อ่าช็อตของมังกรไปเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ มีมังกรแบบ stun ป้อมด้วย สามเลนนะฮะ
With my sword,
ก็คือใครได้ไปนี่คือแบบ
all suffering
คือแบบว่า
world.
คุ้มมากอะ แทบจะตัดสินเกมได้เลยนะครับผม ตรงนี้ผมก็ต้องแบบ save ตัวเองนิดนึงนะ ยืนอยู่ข้างหลังเอาไว้นะครับผมเอาหน้าไปแหย่นิดนึงอ่ะ เราพยายามจะเปิดกันนะครับ แต่ก็ เปิดกันไม่ค่อยจะได้นะครับ ทีนี้ก็เขากลับไปกันป้อมกันสามคนนะ เราก็เลยเปิดมังกรกันนะ แต่ทีนี้อ่ามีคนหลุด position มาหนึ่งคนนะครับ ก็เลยตัดสินใจกันนะ ต้องรีบ burst เขาให้ตายไปเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ก็ตามครับ ต้องต้องต้องไล่เลยแหละ อืม นี่ทางตูเลนเขาก็จะ ulti ใส่ผมอะผลักไปก่อนนะฮะ แล้วก็พี่หลาม เข้าไปแทนนะฮะ ก็คือ ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ อ่า แล้วนี่เพื่อนเราก็เข้าไปติดอยู่ในวงนั้นอีกนะฮะ นี้แทงเขาเดินเข้ามานะครับ ต้องเอาให้ตายแล้วแหละ ถ้าไม่งั้นไม่ไหวนะฮะ ผมก็สุดชีวิตนะฮะ flick ออกมา นี่ โอ้โห ชักนาบังไว้ให้ ถ้าไม่บังนะครับ ยังไงเมื่อกี้ผมก็ตุยแน่นอน <laughs> แล้วจะเอายังไงต่อเนี่ย เหลือสองนะ สองต่อห้านะครับผม
That's where my ambitions lie.
ทีนี้ก็ ผมคิดว่าเขาจะต้องเอาตัวมังกรอยู่แน่ๆครับ ก็เลยต้องรีบไปเติมก่อนนะ แต่ creep เราตรงกลางเป็น creep ใหญ่นะครับ คิดว่าน่าจะได้เปรียบเรื่อง wave อยู่
I laid
ผมก็ไปกับชักนาสองคนเลย อ่าโลมเขาโผล่บนอ่ะ แสดงว่าเขาไม่มีคนกันนะ ตรงเนี้ย เขาเปิดไปครึ่งหลอดเห็นไหม
My predecessors if I
เปิดไปครึ่งหลอดแล้วครับ ตรงนี้คือต้องต้องเล่นแล้ว ถ้าไม่เล่นเราจะเสียทั้งหมดนะฮะ อ่า ถ้าเขาเหลือเลือดแค่นี้สบาย ติดคีย์พอดีนะฮะ ที่เหลือก็ burst กันให้ยับเลยครับ นี่ไต่โดนอีกตัวหนึ่งโอ้โหตูเลน เอาใส่ผมเกือบตายนะ ดูเลือดผมดิ <laughs> คือคือเมื่อกี้ผมกดแปลงมังกรไม่ทันด้วยนะ แต่ว่า damage เขาไม่พอนะ เพราะว่าผมมากด กดดูดเลือดไปก่อนหน้านั้น ดูดเลือดเข้ามาแล้วเลือดผมก็เลยเด้งเยอะ เลยทำให้ผมไม่ตายนะฮะ นี่ก็ต้องแบบมาหาดูดเลือดกับ creep ก่อนนะ เขาตายสามแล้วนะฮะ เราต้องปิดเกมให้ไว เพราะถ้าปล่อย late อะเราอาจจะ เสียท่าได้นะ ทีนี้อ่ะ เราก็ต้องเชิงรอเพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่า creep ตอนนี้ creep เราแข็งมาก พี่หลามเราสังเกตดูพี่หลามเราไม่สนเลยนะ พี่หลามเราบอก ซอยป้อมอย่างเดียวอาจจะกลับมาช่วยก็ไม่สนนะฮะ กลับไปซอยป้อมดีกว่า อ่า ชักหน้ามาแล้วเขาตายหมดจบเกมครับผม เรียบร้อยนะครับ อ่า เกมนี้ก็ค่อนข้างจะ ตื่นเต้นนะ แล้วก็แบบ โอ้โห สุดๆ อ่า ชนะมาได้นะครับผม ก็เหนื่อย เหนื่อยพอสมควร late ไป ยี่สิบ นาทีนะฮะ อ่า คือเกมนี้ทำไว้ค่อนข้างเยอะนะ ตัว damage เติมเพื่อนนะฮะ แต่แรกๆไม่ค่อยมีบทนะ แต่หลังๆอ่ะ ผมว่าผมทำไว้เยอะอยู่นะ นี่ อ่า ขึ้นเป็นไดสาม ได้มาสองดาว อ่า แปลว่าผมได้ เอ็ม วี พี สิ ถ้าอย่างนี้ อ่า ป้าย เอ็ม วี พี ขึ้นนะฮะ อืม ได้สองดาวเลยนะ เอ็ม วี พี อืม นี่ได้เหรียญวินสไตรเกอร์ด้วย นะครับ จัดไปดีครับ นี่คะแนน สิบจุดเจ็ด นะครับ อ่า ได้ เอ็ม วี พี มาด้วย โอ้โห นี่พี่หลามก็กดไลค์ให้เราด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ก็คือ คิว หก ตายสอง แอสซิสต์ เก้า นะครับ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ AoYin หรือหลงนะครับผม ประมาณนี้ หรืออ่านว่าลุงไม่แน่ใจนะ <laughs> อ่า เอาว่าชื่อ AoYin แล้วกันนะ มันดูดีสุดแล้ว <laughs> โอเคครับผม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เล่นกันมาอย่างดี แล้วก็ช่วยกันแบก ในที่สุดนะครับ นี่สกอร์ก็ตามนี้เลยครับผม ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแนวการสอนเทคนิคการเล่นประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดเนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะ แนวทางการเล่นการ combo ของฮีโร่ที่มีชื่อว่า AoYin ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ผม UnderTaker ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม